ฮะเอาละครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย รอบที่สาม ทำไมผมถึงพูดแบบนั้นน่ะเหรอเพราะว่า ไฟล์คลิปมันหายอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับผมหวังว่ารอบนี้มันจะไม่หายอีก เพราะไม่งั้นก็รอลงวันพรุ่งนี้นะครับใช่ขี้เกียจละมันมันหายไปสองรอบแล้วครับและถ้ามันยังไม่หยุดหายอีกผมก็คงไม่มีทางเลือกอื่นนะนะ นอกจากไม่ลงคลิปเพราะขี้เกียจนะครับก็ใครจะใครจะสบอารมณ์มั่งนะฮะเออไฟล์คลิปหายไปทั้งสองรอบถ้าเป็นพวกคุณผมก็เชื่อว่าพวกคุณก็คงไม่สบอารมณ์ไม่ต่างจากผมเท่าไหร่หรอกอืมเออประมาณนี้ก็ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ทางเออลืมแนะนำเลยเกมนี้เป็นเกมแนวเอ่อถ้าพูดง่ายๆก็คงจะเป็น Tower Defense ผสมกับเอ่อเกมแนวเขาเรียกว่าอะไรนะเกมแนวสร้างอัตโนมัติครับซึ่งถ้าพวกคุณสงสัยว่าทำไมมันถึงผสมสองอย่างนี้เข้าด้วยกันได้ก็ก็ก็รอดูนะครับซึ่งเอ่อผมผมไม่สน หรอกว่าคลิปนี้จะมีคนดูเยอะไหมผมสนแค่ว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะผมสนแค่ว่าไฟล์คลิปเนี้ยจะหายอีกรอบไหมเพราะถ้ามันหายอีกรอบหนึ่งผมจะไม่อัดอีกแล้วนับวันเนี้ยพอเลยนะเพราะอะไรเลยอัดไปตั้งกูอัดไปตั้งสองรอบแล้วแม่งก็หายไปทั้งสองรอบนะครับอือฮึก็หวังว่าพวกคุณจะเข้าใจกันถ้าคลิปนี้ไม่ได้ลงก็แสดงว่าไฟล์มันหายครับอือฮึผมหวังว่าพวกคุณจะไม่เข้าใจผิดว่าผมขี้เกียจทำนะเอาละเออเกมนี้ระบบเกมค่อนข้างที่จะเข้าใจนะครับซึ่งถ้าแล้วก็สงสัยว่าทำไมมันผมถึงพูดแบบนั้นเพราะว่าเออเอาเป็นว่ามันมันเป็นแบบนั้นแล้วกันครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงมันมันแบบมันสมองของปลาดุกมันเข้าถึงไม่ได้นะครับอือฮึ อืม อืม เอาละ แล้วก็ ลืมไปยังไม่วิจัยนี่นี่หว่า ทำไงดี ก็ไปวิจัยสิครับ ใน ใจ โอเค ตัวกระจายนะครับ ตัวกระจายก็ตามชื่อเลยนะครับ มันมีไว้ ใช้ในการ เอ่อ ส่งไอเทมออกสามทางเท่าๆกัน นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย แร่มันเต็มแล้วนะครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ครับ เพราะว่า เอ่อ โอเค ตกใจหมด เอ่อ โอเค เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู อ่ะ เราก็ต้องวางไปแบบนี้ก่อน ครับ อ่ะ มันก็จะกระจายเป็นสามทางเท่าๆกันใช่ไหม เดี๋ยวหยุดเวลา แล้วก็เราก็จะทำให้มันไปยังป้อมปืนป้อมอื่นๆด้วย นะ เพราะอะไรนะ มันจะได้ไม่เสียเวลานั่นเอง นะครับผม แล้วก็ทำเป็นทางขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็วางป้อม ปืนลงไปตรงนี้ และเมื่อมันตันตรงนี้ผมก็จะทำการวางไอ้เครื่องนี้อีก แล้วก็ทำการกระจายมาทางนี้อีก นะถือได้ว่าเป็น ของที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวนะครับ แล้วผมก็จะเอาลงมาด้านล่างตรงนี้ อ่าฮะ จากนั้นก็ วางนี่ แล้วก็ เอิ่ม เนี่ย แล้วก็วางไอ้นี่ แล้วก็ นี่ อันนี้ โอเค อันนี้เอาออกไปแล้ว ผมไม่จำเป็นตอนนี้หรอก เอ้ย แต่ไม่สิ ถ้าหากแร่มันเต็ม ผมก็ยังสามารถนำมันกลับมาหมุน วนใช้ซ้ำใหม่ได้นะครับ เรียกได้ว่าเป็น ของที่มีประโยชน์ใช้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าหากว่าแร่ตรงนี้มันตัน มันก็จะทำการส่งไปอีกทางหนึ่ง ครับ ถือได้ว่าเป็นระบบการหมุนเวียนที่ ใช้ได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ อืม แล้วผมรู้สึกว่าแร่ตรงนี้มัน ตันตันอยู่นะครับ ดังนั้นก็จะทำการ กระจายแร่ขึ้นไปนะครับ ส่งให้กับ สายตรงนี้ครับ จากนั้นก็จะ โอเค มันงงมากเลย อืม ประมาณนี้ก็น่าจะได้อยู่แล้วมั้ง โอเค เอาเป็นว่าเรายังไม่ขาดแคลนเรื่อง ทรัพยากรครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปทั้งๆแบบนี้ก่อนแล้วกัน อืม อ่า สวยงาม อืม แต่รู้สึกว่าแร่มันก็ขนย้ายไม่ทัน ก็ใส่ไปหน่อยแล้วกัน แล้วก็เราก็จะทำการส่งแร่ขึ้นมาทางนี้ นับจากนั้นเราจะทำการวาง เครื่องตรงนี้ลงไป และก็จะทำการ ส่งขึ้นไปตรงนี้ จากนั้นก็จะวางตรงนี้ ให้มันโผล่มาทางนี้ ก็วกกลับมาทางนี้ แล้วก็ ลงมา อือ โอเค ศัตรูมาแล้ว ทำให้เส้นสีแดงๆนี่ก็คือศัตรูนะครับ จำนวนศัตรู ก็ถ้าเส้นเยอะก็หมายความว่า ศัตรูมาเยอะ โอ เค ทำด้วยความจีเนียสนะผมจึงทำให้รอบนี้เรา ยังไม่แพ้ ครับ สร้างสิ เออ มัน โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่มี ไม่มี แต่มันก็จะเป็นระบบการหมุนวนอันไร้ที่สิ้นสุดที่ มีประสิทธิภาพมาก ครับ มีประสิทธิภาพมากๆเลยแหละ ครับ กระสุนตรงนี้ก็จะถูกเติมไป แล้วถ้ากระสุนมันเต็มเนี่ย มันก็ยังสามารถถูกส่งย้ายเข้ามาในคลังเก็บของผมได้ ครับ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่อัจฉริยะมากเลยนะครับ ไม่หรอก เอาจริงๆ คนที่เล่นมานานเขาคงคิดได้ดีกว่านี้ ครับ แต่ แต่ แต่ก็พูดไปงั้นแหละ เดี๋ยวก่อนนะ เครื่องนี้มัน เอ้ย ไม่ใช่ มันต้องเป็นไอ้นี่สิ เออ แล้วก็อันนี้ก็ต้องเป็นนี่ ใช่ เออ มันจะเป็นระบบหมุนวนได้ไง ถ้าหากว่ามันไม่ใช้ เอ่อ ถ้าหากว่ามันไม่มีระบบออโต้ แล้วก็ตรงนี้ครับ จุดขุดแร่ที่มีประสิทธิภาพที่สุดแต่ก่อนอื่นผมขอ เอ่อ ปลดล็อกกำแพง วิจัยมา อันนี้ยังไม่จำเป็น อันนี้วิจัยมาเงินก็เหลือแล้ว ทองแดงเหลือเจ็ดสิบสาม โอ้จนเลย อืม กระสุนตรงนี้เต็มหมด เต็มหมด เต็มหมด อืม โอเค และในเมื่อแร่ของเรามันเป็นการหมุนวนใช้ซ้ำแบบไร้ที่สิ้นสุด เราก็จะมาทำตรงนี้ต่อ ครับ โอ้ มันมาแล้ว โอเค ครับ ตรงนี้จะเป็นหลอดเลือดของเรานะครับ และเรายังสามารถที่จะ ทำแบบนี้ได้ ทำให้เรามาตรงที่จุดยิงปืนของเรานะครับ หรือว่าป้อมปืนเรา แล้วก็กดค้าง กด กดสิ เออ นะครับ กดไป เออ ที่ตัวป้อมปืนครับ เราก็จะทำการกลายเป็นป้อมปืน และเราก็จะสามารถยิงได้ ครับ อันนี้ระยะน่าจะแบบ เออ ประมาณเท่านี้มั้งสุด เท่าที่มันยิงออกไป ครับ โอเค ออก โอ้ ก็ต้องกดตรงนี้ โอเค ครับ โอเค แล้วก็จะทำการหยุดเวลาแบบ ครับ แล้วผมก็จะมาทำการคลางเครื่องขุดเจาะตรงนี้ ครับ บอกเลยว่าตรงนี้เป็นจุดขุดเจาะที่มีประสิทธิภาพมาก ครับ แนะนำให้มาขุดตรงนี้ เอาจริงๆมันเป็นช่วงต้นเกมมันก็เย็นยวนให้อยู่แล้วแหละ เดี๋ยวช่วงหลังๆเดี๋ยวความบรรลัยก็จะตามมาในภายหลังนั่นเองนะครับผม เอาละ เมื่อเราวางแบบนี้เสร็จ ถ้าพวกคุณรู้สึกเสียดายของก็ เอ่อ ไม่สิ มันจำเป็นต้องการ อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ไง มันต้องเป็นสายสะพานครับ ซึ่งไอของชิ้นนี้มันจะทำให้พวกคุณหัวหมุนกันเลยทีเดียวเชียว เพราะอะไรเลย รอชมกันใน part หน้า ถ้าว่า part นี้มีคนดูเยอะ แล้วก็ยอด เอาจริงๆผมไม่ต้องหวังยอดไลค์ก็ได้ เพราะว่ามันผ่านมามันแบบ ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจว่าช่องของผมมันยังเล็กอยู่ แต่เชื่อว่าภายในปีนี้ผมจะมีผู้ติดตามไม่ถึงร้อยคน ก็ ก็ ก็ไม่แปลกนะครับ ใช่ พวกคุณคิดว่าผมจะพูดว่าอะไร อือฮึ อืม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ถูกแล้ว แล้วก็ลงมาตรงนี้นะ ผมแนะนำให้เลียบกำแพงไปนะครับ เลียบกำแพงน้ำแข็งตรงนี้ไป เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาสร้างกำแพง เอ่อ ทองแดงครับ ไม่งั้นมันจะเสียเวลามากครับ หรือถ้าพวกคุณรู้สึกว่ามันแบบนี่ก็สร้างแบบลากยาวได้ครับ ก็สคิปไปเถอะ มันเสียเวลาสร้างไอ้นี่นะ มันเสียเวลาชีวิตของพวกคุณด้วยนะครับ ดังนั้นก็สคิปไปเลยแล้วกันเอาละ ผมลืมต่อตรงนี้แล้ว ต่อแบบ ต่อขึ้นมาตรงนี้ เลี้ยว อือฮึ อืม ก็ลงมาตรงนี้ แล้วก็เลี้ยว แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวอีกรอบหนึ่ง อือฮึ ประมาณนี้ ก็กดสร้าง เท่านี้ทองแดงของเราก็จะไม่ขาดแคลนนะ เอามาเลย มอนตอนนี้มากันตัวเดียวอยู่โอเค โอ้ มาสองตัว ยิง โอ้ย โอเค มัน โอ้ย อ๋อ ใช่ ลืมบอกไปนะ ทุกครั้งที่เราพัง เราจะสามารถที่จะ เอ่อ ซ่อมแซม เอ่อ เราจะสามารถไปเกิดใหม่ที่จุดเกิดเราได้นะครับ พัง โอเค เอาล่ะ แล้วเมื่อเป็นแบบนั้น ผมก็จะหยุดเวลาไว้ก่อนอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ทองแดงของเราเริ่มเหลือเฟืออีกครั้งหนึ่งครับ และระบบหมุนวนของผมก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะแต่ทำไมกระสุนฝั่งนี้มันน้อยเลยครับ สงสัยมันต้องกดแบบออโต้แล้วย้ายเข้ามาเนี่ย อือฮึ โอเค ฮะ เราก็จะไปสร้างป้อมปืนอัตโนมัติกันครับ ซึ่งป้อมปืนตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่มีประโยชน์ที่สุดครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำแบบนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้ ยกเลิกครับ ก่อนอื่นเราต้องทำตัวกระจายก่อนครับ และก็ทำทางขึ้นมาตรงนี้ จากนั้นก็ทำแบบนี้ครับ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆฮะ จนกว่ามันจะไปสุดด้านบนสุด ซึ่งก็ ก็แล้วแต่ว่าพวกคุณจะทำหรือไม่ แต่ว่าผมแนะนำไม่ทำจะดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ทำให้ฐานพวกคุณไม่ระเบิดนั่นเองนะครับ อือฮึ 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 แต่ว่าตรงทางสุดท้ายผมแนะนำให้เหลือไว้ช่องหนึ่ง เพราะว่าถ้าหากว่า เอ่อ อาวุธมัน เอ่อ ถ้าหากว่าป้อมปืนมันอัด เอ่อ กระสุนจนเต็มแล้ว เราก็ยังสามารถเอามันกลับวนเข้าสู่ในกระบวนการได้นะครับ แล้วก็จุดหนึ่งก็จะประมาณตรงนี้ใช่ไหม อ่าฮะ โอเค พอดี โอเค ตรงนี้ก็อีกหนึ่งจุดหนึ่งครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เอาจริงๆมันมีวิธีนะ นั่นก็คือพอเรากดตรงนี้เสร็จใช่ไหม เราสามารถที่จะ แป๊บนะ ผมขอนี่ก่อน อืม โอเค แบบนี้ใช่ไหมฮะ เราก็จะหยุดไว้ก่อน และเราก็ทำการ copy ตรงนี้ลงมานั่นเองครับ มันก็จะเป็นการ copy แบบนี้ แล้วเราก็จะสามารถนำมันมาวางลงตรงนี้ได้นะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์พอสมควรนะ เออ ว่าลืมคิดไปว่า อืม อืม ช่างมันละกัน คงไม่เป็นไรมากหรอก เอาละ อืม เอาเป็นว่าเรื่องไอ้การเปลี่ยนถ่ายกระสุนนั่นช่างมันเถอะนะครับ มันไร้สาระ ใครบอกว่ามันจำเป็นนะ ไม่มี เอาล่ะ แล้วก็วาง ครับเท่านี้เราก็จะหายห่วงเรื่องพวกหุ่นยนต์ที่มันจะมาบุกละ ก็ในระยะหนึ่งนะ วางลงไป โอเค แล้วก็ตรงนี้ด้วย โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้เหลือทองแดงเท่าไหร่นะ เหลือทองแดงอยู่ เจ็ดร้อย ก็น่าจะพอสร้างกำแพงได้อยู่ งั้นก็ อย่าไปเสียง อย่าไปใส่ใจเสียงรบกวนครับ มันไม่มีอะไรจริงๆ นับช่างมันเถอะ แล้วก็จะสร้างกำแพงหนาสองชั้นขึ้นมา แต่ว่าจริงๆสร้างสองชั้นมันไม่พอหรอก แต่ว่า งบประมาณไม่พอก็เลยต้องทำแบบนี้ไปนะครับ มันจะได้ประหยัด เอาละวางมา โอเค ตอนเท่านี้เราก็จะหายห่วงเรื่องพวกศัตรูแล้ว นะครับที่มันจะมาบุกเรานะ อือฮึ อ๋อ ผมลืมบอกไปนะ ถ้าทรัพยากรไม่เพียงพอ มันก็จะเอามาสร้างของที่มันใช้น้อยที่สุดก่อนนะครับ ก็ตามสภาพนะ อืมดูเหมือนจะใช้ทรัพยากรมากกว่าที่คิด งั้นเดี๋ยวไปจัดการศัตรูก่อนแล้วกัน เอาละ เราต้องมาตรงนี้ ซุ่มยิง บินวนฮะ แล้ว โอเค ไม่รอด ไม่เป็นไร มาเติมใหม่ได้เรื่อยๆเว้ย เข้าออก บินวน บินวน ต้องบินวน ต้องบินวน โอเค เกือบตาย โอเค ตอนนี้เรามีทรัพยากรอยู่ โอเค มีสองร้อยอันก็น่าจะพอค้าไปพวกนี้ได้หมดมาสร้างไว้ อือฮึ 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 อืม อืม โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มันไม่ใช่นี่หว่า ลบทิ้ง เราต้องใส่ไปในนี่สิเออ กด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  อืม โอเค เท่านี้เราก็จะสามารถอุ่นใจไปได้สักพักหนึ่งว่า ฐานเราจะไม่โดนโจมตีในเร็วๆนี้แน่นอน เฮ้ย มากันอีกแล้ว ไม่ต้องห่วงครับ ผมเชื่อว่าฐานที่มั่นของเรากันอยู่ เอาอยู่อย่างแน่นอนครับ เป็นไง ครับ แล้วผมสร้างตรงนี้มาทำไม เออ เอาเป็นว่าทำให้ดูเป็น เอ่อ รูปแบบแล้วกันครับ รูปร่างแล้วกันว่ามันทำแบบนี้ ซึ่งผมคิดว่าคลิปนี้ผมคงไม่สามารถที่จะจบ chapter เอ้ย จบด่านแรกได้ เพราะว่ามันยาวมาก ครับ แล้วมันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะใช้เวลาในการเล่นนาน ครับ อือฮึ ซึ่งผมก็เชื่อว่าพวกคุณก็คงไม่อยากดูอะไรนานๆ ดังนั้น ก็คงต้องขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ ครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปุ๊บ